ประกาศข่าวด่วน ตอนนี้เหมืองแร่ได้ระเบิดแล้ว
ฮะ อะไรนะ
คาดว่าการระเบิดเกิดขึ้นจากแร่อะดาแมนไทต์ซึ่งมีมวลมหาศาลทำให้แผ่กระจายรังสีบางอย่างไปทั่วบริเวณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร ซึ่งหมู่บ้าน ที โอ ที วาย ศูนย์เก้าเจ็ด ก็คือหนึ่งในนั้น และสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ
ข้าวเหนียวมะม่วง ตราลุงตู่โฆษณาในเวลานี้เนี่ย
โอ้ ขอโทษทีครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ
ส้มตำตราข้าวเหนียวมะม่วง มันเกิดบ้าอะไรกันเนี่ย
ก็ตามที่กล่าวไปตอนต้นเรื่องนะครับ ถ้าเกิดใครไม่ดีเราจะพูดซ้ำนะครับ ก็คือพวกเราจะได้รับพลังวิเศษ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 แต่พลังวิเศษเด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 ของคนอื่นอื่นอื่นต่างๆจะจะไม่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 เหมือนไอ้ กันนั้น
ใครก็ได้ปิดเสียงเอ็คโค่ที
ข้าวเหนียวมะม่วงตราลุงเอือทำมันก็เอ็งตกใจอะไรวะตกใจข้าวเหนียวมะม่วงจะตกใจทำไมก็เสียงข้าไงฮะเสียงเองล่ะใช่แล้วข้าเป็นคนพากย์เสียงข้าวเหนียวมะม่วงนั่นเองก็ว่าอยู่ทำไมเสียงคุ้นๆข้อหาที่เองทำข้อหาที่เองทำให้ข้าตกใจตายซะเถอะเอ้ยอะไรวะไม่รู้เอออะไรวะเนี่ยอาเฮียข้าขอโทษไม่ไม่เป็นไม่ไม่ไม่เป็นไร
และนี่คือเหตุการณ์ที่ทำให้เหมืองแร่ระเบิด เหตุผลที่เหมืองแร่ระเบิดนั้นก็เป็นเพราะว่าสอง สองตัวนี้มันสู้กัน
ฮ่าฮ่าฮ่าแกมันกระจอกคิดไปเองหมดแล้วน่ะสีประตูตูรุกุฟ้าผ่าเลเวลสามข้าไม่ไว้แล้วต้องเล็กกำลังเสริมกลับกันทรหดให้ดู
โอ้ย วันนี้น่าเบื่อจังเลย ไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลย
วันนี้เองไม่ได้เปิดร้านไม่ใช่เหรอใช่วันนี้เองไม่ได้เปิดร้านไม่ใช่เหรอ
อ้อ ข้าลืมไปเลยว่าข้าไม่ได้เปิดร้าน แล้วพวกเอ็งสองตัวเป็นใครเนี่ยมายิงกับข้าทำไม
เออแล้วเองเป็นใครวะ
ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันหลังจากเกิดการระเบิด
นี่แตงโมเธอได้ดูข่าวเมื่อเช้ายัง เราดูแล้วน่ะเป็นข่าวเกี่ยวกับเอ่อการระเบิดของเหมืองแร่ เธอได้ยินเกี่ยวกับพลังวิเศษไหม เราได้ยินอยู่นะ แต่เอ่อเขาบอกว่าพลังวิเศษจะไม่เหมือน แล้วเธอรู้พลังของตัวเองหรือยังล่ะ ยังเลย เธอถามแบบนี้แปลว่าเธอรู้แล้วใช่ไหม ไม่ แล้วก็ยังไม่รู้เหมือนกัน แค่ถามเฉยๆอ้าวคิดไปรู้แล้ว เป็นไรมากไหมทรหด ไม่เป็นอะไรมากแต่ทำไมนายมาช้าจัง ฉันเพิ่งเปลี่ยนเสื้อเสร็จ โอเค ตอนนี้เราน่าจะรอดแล้ว ถึงจะไปช้า แต่รอดก็บุญแล้ว